หลังจากที่เราได้มีการขึ้นรถไฟไปหลวงพระบางแล้ว เราก็เลยมีความคิดว่า หากเรามีการเปรียบเทียบระหว่างการขับรถไปหลวงพระบางและการนั่งรถไฟ อันไหนมันจะมีความคุ้มค่าและก็ความสะดวกสบายมากกว่ากัน วันนี้เราจึงได้เริ่มทำการเดินทางไปที่หลวงพระบางอีกครั้งหนึ่งโดยการขับรถไป การเดินทางของเราเราได้เลือกเส้นทางโดยการใช้ทางด่วนเวียงจันทร์วังเวียง ซึ่งเป็นทางด่วนที่สร้างขึ้นมาใหม่ในความร่วมมือระหว่างลาวและจีน แล้วก็ค่อยๆที่จะเข้ามาในพื้นที่ของทางด่วนแล้ว ทางด่วนนี้เป็นทางด่วนระยะที่ 1 ซึ่งตามแผนการก่อสร้างของทางด่วนจริงๆแล้ว จะเป็นการสร้างตั้งแต่เวียงจันทร์จนไปถึงบ่อเต็น หมายความว่าก็จะไปสุดอยู่ที่จุดเดียวกันกับตัวรถไฟลาวจีนนั่นเอง นั่นเป็นยุทธศาสตร์ของประเทศในการพัฒนาที่จะบอกว่าจากประเทศลาว landlock เป็น land link ที่จะเชื่อมเข้าด้วยกันระหว่างจีน ลาว เวียดนาม พม่า แล้วก็ไทย ทางด่วนนี้เป็นทางด่วนที่เริ่มต้นจากบ้านหนองแตงจนถึงเมืองวังเวียง ซึ่งจะสามารถช่วยทำให้เราลดระยะเวลาในการเดินทางจากเวียงจันทร์สู่วังเวียงได้ จากแต่เดิมเราต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 5 ชั่วโมง แต่ปัจจุบันนี้เราใช้ระยะเวลาประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ซึ่งความเร็วบนทางด่วนเนี่ยเขามี limit เอาไว้อยู่ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางด่วนนี้ยังมีอุโมงค์มิตรภาพลาวจีน ซึ่งเรียกว่าเป็นอุโมงค์ที่เจาะภูเขาแห่งแรกของประเทศลาว ระยะทางยาวทั้งหมดประมาณ 500 เมตร ซึ่งจะทำให้เราสามารถลอดภูเขาลงไปแล้วเราก็มีทางที่ตรงเข้าสู่อีกด้านหนึ่งของภูเขาได้อย่างรวดเร็ว ในวันที่เราเดินทางนั้นเราเรียกว่ามีความโชคดีคือด้านหน้าด้านหนึ่งของภูเขาเป็นตัวที่มีแสงจ้ามากทีเดียว แต่สักพักหนึ่งเท่านั้นเราก็ได้เจอหมอกและมีอากาศที่เปลี่ยนไปโดยทันที ทางด่วนนี้ได้เปิดใช้งานวันแรกวันที่ 2 ธันวาคมปี 2020 หรือว่าห่างกับรถไฟลาวจีน 1 ปีพอดีเท่านั้นเลยนะครับ ซึ่งในช่วงที่มีการเปิดให้ใช้บริการของทางด่วนเนี่ยยังเป็นช่วงที่ประเทศลาวทำการปิดประเทศเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด จึงทำให้หลายๆ คนยังไม่เคยเห็นบรรยากาศของทางด่วนว่าบรรยากาศที่เราขึ้นบนทางด่วนแล้วจะเป็นอย่างไร ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นวิวทิวทัศน์ต่างๆ มากมาย ผ่านตั้งแต่บ้านโพนโฮงบ้านหินเฮิบแล้วก็อ่างน้ำงึม และสุดท้ายเราก็ได้ลงมาถึงตัวเมืองวังเวียงเป็นที่เรียบร้อย พอมาถึงปลายทางตรงนี้เราก็ต้องเอาบัตรที่เรารับมาตอนขาเข้าเนี่ยจ่ายเงิน ซึ่งระยะทางทั้งหมดสำหรับราคาของรถเก๋งก็คือ 63,000 กีบ หรืออยู่ที่ประมาณ 150 บาทเท่านั้นเองนะครับ เมื่อเราจ่ายเงินเสร็จแล้ว ทางด่วนก็จะพาเราเข้าสู่ใจกลางของเมืองวังเวียง เพียงนิดเดียวห่างออกไปประมาณสัก 2-3 กิโลเท่านั้น ในเมืองวังเวียงตอนนี้สภาพก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะพอสมควรเนื่องจากการแพร่ระบาดของตัวเชื้อโควิดนั้น จากแต่เดิมที่เรามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาอยู่ในวังเวียงมากมาย แต่ตอนนี้ความเงียบก็ได้เข้ามาปกคลุมตัววังเวียง แต่อย่างไรก็แล้วแต่พฤติกรรมการท่องเที่ยวของคนลาวเองก็เริ่มให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวภายในประเทศ แล้วก็มาเที่ยวตัววังเวียงกันมากขึ้น โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ เราพบว่ามีสิ่งก่อสร้างใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือมีพระอินทร์องค์ขนาดใหญ่มากที่เพิ่งจะสร้างเสร็จได้ไม่นานมานี้ และในตัววังเวียงเองก็ได้มีการปรับปรุงสภาพ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาอยู่ที่ 9 นาฬิกาเราเองก็มาแวะรับประทานอาหารเช้าอยู่ที่ตัววังเวียง ผมก็เลยได้เก็บภาพบรรยากาศของวังเวียงณปัจจุบันมาฝากให้กับทุกท่าน นี่คือแม่น้ำซอง แม่น้ำแห่งเดียวที่ไหลผ่านใจกลางวังเวียง ซึ่งแต่เดิมเนี่ยจะมีสะพานข้ามแม่น้ำตรงจุดนี้ได้ แต่ปัจจุบันเนี่ยหายไปแล้ว แล้วเขาก็เอามาทำเป็นร้านอาหารให้กับนักท่องเที่ยวได้ลงไปรับประทานอาหารอยู่ในริมแม่น้ำหรือริมตลิ่งนั้นทำให้มีบรรยากาศที่รู้สึกสวยงามเพิ่มขึ้น ก่อนที่เราจะไปกันต่อนั้น เราก็พบว่าตอนนี้วังเวียงเป็นเมืองที่มีความสวยงามแล้วก็สงบมากๆ เหมาะกับการมาเที่ยวพักผ่อนเหลือเกิน ในระหว่างทางที่เราเดินทางออกจากวังเวียงไปนั้นเนี่ย เราก็จะเริ่มเห็นตัว รางรถไฟฟ้าลาวจีนที่จะคอยแอบโผล่มาเป็นระยะระยะกับเส้นทางที่เราไป ปัจจุบันเราเดินทางอยู่บนเส้นทางของเส้นสาย 13 เหนือ นั่นหมายความว่าคือเส้นที่เดินทางจากนครหลวงเวียงจันทร์ไปจนถึงตัวบ่อเต็น ตอนนี้เราก็มุ่งหน้าเข้าสู่เมืองกาสี ซึ่งถนนเองก็มีลักษณะว่ายังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่เป็นระยะระยะ ซึ่งเราเองต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ไม่สามารถทำความเร็วอะไรได้มากนัก พอเราถึงตัวที่เมืองกาสีเนี่ยมันจะเป็นจุดแยกที่ทางตรงขึ้นไปจะไปทางภูคูนหรือเขาเรียกว่าเป็นเส้น 13 เหนือเก่า สามารถที่จะเชื่อมต่อไปยังเมืองเชียงขวางได้ แต่เราเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะไปเส้นภูเก้าหลัก หรือภูที่มีความยาวถึง 9 กิโลเมตร เราก็ยังแอบจะเห็นตัวทางรถไฟเป็นระยะเหมือนเดิม เพราะเป็นแบบนี้ตลอดระยะเส้นทางที่เราเดินทางจนถึงหลวงพระบาง ในเส้นทางที่เราขึ้นไปภูเก้าหลักนั้นเนี่ยจะเป็นเส้นทางที่มีความสูงจากน้ำทะเลสูงที่สุดถืออยู่ที่ 1,800 เมตร แต่ว่ามีลักษณะของถนนบางช่วง ที่ยังไม่ค่อยจะดีหรือเรียกว่ามีความเสียหายจากการเดินทางของรถบรรทุก เนื่องจากเส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลักในการขนส่งสินค้า แล้วก็การเดินทางขึ้นทางด้านเหนือ ไปจนถึงตรงหลวงน้ำทา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่ขับรถมาเส้นนี้จึงจำเป็นต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งหรือพอสมควร เนื่องจากว่าเส้นทางภูเก้าหลักเนี่ยจะเป็นเส้นทางที่มีความสั้นกว่าเส้นทางที่จะไปทางภูคูน ก็พบว่าทำให้เราสามารถประหยัดระยะเวลาในการเดินทางไปได้ถึง 2 ชั่วโมง เมื่อเทียบกับไป ทางภูกูล วิวทิวทัศน์ระหว่างทางที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยก็จะเป็นภูเขาสูงสลับตั้งแต่มีภูเขาที่ไม่ค่อยจะมีต้นไม้เท่าไหร่ แล้วก็เป็นป่าไม้สูงเต็มไปหมดเลย รวมไปถึงมีสวนยางพาราในระหว่างเส้นทางเนี่ยอยู่มากมายทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความตื่นเต้นแล้วก็มีความแตกต่าง สามารถได้ชมวิวทิวทัศน์ได้ตลอดทาง ในภาพที่เรากำลังเห็นอยู่นี้มีความสูงจากน้ำทะเลอยู่ที่ประมาณ 1,400 เมตร แล้วก็มีเส้นทางที่คดเคี้ยว ถามว่ามีทั้งหมดกี่โค้ง อันนี้ไม่สามารถนับได้จริงๆ น่าจะเป็นพัน ความเร็วเฉลี่ยในการเดินทางของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราออกจากตัว วังเวียง ซึ่งเราต้องเดินทางถึงหลวงพระบางจะใช้ระยะเวลาทั้งหมดอยู่ประมาณ 210 กิโลเมตร เราต้องเดินทางถึง 5 ชั่วโมงกันทีเดียว หลังจากที่เราผ่านมาหลายภูแล้วก็หลายพันโค้งที่เกิดขึ้นนี้ ก็อีก 50 กิโลเมตรเท่านั้นจะถึงตัวหลวงพระบาง ซึ่งจะมาบรรจบกัน กับตัวเส้น 13 เหนืออีกครั้งหนึ่งจากที่เราแยกจากเมืองกาสี ตรงนี้เองเนี่ยนะครับทำให้เรารู้แล้วว่าเราใกล้ถึงจุดหมายปลายทางเต็มที่แล้ว ตอนนี้เราใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ 6 ชั่วโมงเต็มๆในการเดินทาง และก่อนที่เราจะเข้าตัวหลวงพระบาง เราก็ยังพบตัวรางรถไฟอีกครั้งหนึ่ง ณ ถนนเส้นนี้ถ้ามุ่งหน้าตรงขึ้นไปก็จะเข้าไปสู่สถานีรถไฟหลวงพระบาง แต่เราก็ทำการเลี้ยวเพื่อจะเข้าตัวเมืองหลวงพระบางนั่นเอง ระยะทางจากตรงนี้จะถึงหลวงพระบางก็อีก 14 กิโลเมตรเท่านั้นที่เรารอคอยที่จะถึงกันแล้วนะครับ บรรยากาศของตัวเมืองที่เราเข้ามาถึงตัวนครหลวงพระบางก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปทันที โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถาปัตยกรรมแล้วก็สิ่งปลูกสร้างต่างๆ ที่จะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของหลวงพระบาง มีการปนกันในรูปแบบศิลปะแบบโคโลเนียล แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่านี่คือแหละคือหลวงพระบาง เมื่อเรากำลังเข้าไปจนถึงจุดหมายปลายทางของหลวงพระบาง เราได้เลือกว่าเราจะไปวัดเซียงทองเป็นจุดหมายปลายทางจุดแรก โดยการผ่านแม่น้ำคาน ในแม่น้ำคานตรงนี้เนี่ยก็จะมีโรงแรมต่างๆ มากมายเต็มไปหมด ที่คอยเปิดรับนักท่องเที่ยวในวันที่ประเทศลาวยังเปิดประเทศก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของตัวเชื้อโควิด แต่ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างก็ได้เงียบแล้วก็กำลังจะพยายามฟื้นฟูเกิดขึ้นจากการท่องเที่ยวภายในประเทศ ในที่สุดเองเราก็ได้เดินทางมาจนถึงวัดเซียงทอง ซึ่งเป็นวัดที่มีความสำคัญต่อหลวงพระบางเป็นอย่างมาก
ในที่สุดผมก็เดินทางมา ถึงหลวงพระบางเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัด เสียงทองซึ่งถือว่าเป็น สัญลักษณ์ของหลวงพระบางอีกแห่งหนึ่ง เราใช้เวลาเดินทางทั้งหมดก็ตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับ เรามาถึงที่นี่ประมาณ 2:45 บวกเวลาเผื่อเหลือเผื่อขาดอะไรเล็กน้อยก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ 7 ชั่วโมงครึ่ง นะครับขับรถมาเรื่อยๆกับ310 กิโล นะแล้วก็ผ่านมาทางภูเก้าหลักซึ่งหลังจากนี้ไปผมก็จะได้ฝากรูปสวยๆ กับวิวสวยๆให้ทุกท่านได้รับชมกันกับเมืองหลวงพระบางมรดกโลกครับ ไปแล้ว
ถึงตรงนี้เองผมอยากจะสรุปเอาไว้ว่าคนที่จะขับรถมาเนี่ยจะต้องใช้เวลาประมาณ 7 ชั่วโมง แต่ข้อดีของเขาคือเขาสามารถที่จะขนอุปกรณ์สัมภาระได้ และถ้าเกิดว่ามีคนที่นั่งมาด้วยกันเนี่ยก็สามารถร่วมค่าใช้จ่ายด้วยกันได้ ก็จะสามารถทำให้ประหยัดในการเดินทางไปได้อีก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ท่านจะเอารถมาหลวงพระบางเองก็เป็นตัวเลือกที่ดีใช้ได้เหมือนกันณปัจจุบันตอนนี้ สำหรับคนที่ขึ้นรถไฟมาเองเนี่ยก็จะมีความคุ้มค่ามากสำหรับคนที่เดินทางระยะสั้นๆ ที่เข้ามาตรงนี้เนื่องจากว่ารถไฟมีความรวดเร็วทั้งมาเร็วแล้วก็ไปเร็ว แต่สัมภาระนั้นขนค่อนข้างที่จะได้น้อย อย่างผมเองเนี่ยมารอบนี้ผมขนอุปกรณ์มาเยอะมากก็จะไม่คุ้มกันทีเดียว ทุกท่านสามารถเลือกที่จะใช้รถหรือใช้รถไฟที่จะมาหลวงพระบางได้ แต่ในความคิดเห็นส่วนตัวถ้าท่านต้องการเดินทางต่อไปอุดมชัยหรือไปหลวงน้ำทา การขับรถมาจะมีความเสียเปรียบจากการนั่งรถไฟทันที เพราะว่าการที่จะขับรถไปถึงอุดมชัยต่อเนี่ยจะต้องใช้เวลาอีก 4 ชั่วโมงครึ่ง และต่อไปถึงหลวงน้ำทาต้องบวกขึ้นไปอีกประมาณ 2 ชั่วโมง นั่นหมายความว่าจากหลวงพระบางจนถึงหลวงน้ำทาท่านต้องขับรถไปอีกถึง 6 ชั่วโมง แต่การนั่งรถไฟจะใช้เวลาเพียง 1 ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ หลังจากนี้ไปผมขอฝากภาพสวยๆและบรรยากาศดีๆของหลวงพระบางให้ทุกท่านได้ชมกัน